ใกล้ถึงวันงานประเพณีสงกรานต์ย้อนยุค แอท พันดอนแล้วนะคะ การแสดงต่างๆก็เริ่มฝึกซ้อมกันอย่างขมักเขม้นนะคะ ที่ทุกๆคนกำลังเห็นนะคะ ก็เป็นการซ้อมบาสโลปนะคะ ของกลุ่มสตรีผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลพันดอนนะคะ เป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงที่จะมีขึ้นนะคะ ในวันที่ สิบสอง ค่ะ และก็ยังมีอีกหลายชุดการแสดงนะคะ ที่ทุกๆคนจะได้ชมนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวแล้วก็มาชมมาให้กำลังใจ นักแสดงของเรานะคะ ทุกคนมีความตั้งใจมากนะคะ ที่จะนำเสนอการแสดงแต่ละชุดนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงของเราด้วยนะคะ ในงานประเพณีสงกรานต์ย้อนยุคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่เทศบาลตำบลพันดอนได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม เมษายนนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ หน้าลานคล้องใจนะคะ หรือหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพันดอนนะคะ แล้วเรามาเจอกันให้ได้นะคะ